ต้องบอกเลยว่าละครพื้นบ้านในสมัยก่อนนั้นแจ้งเกิดดารามากมาย รวมไปถึงดาราเด็กด้วย ที่ปัจจุบันนั้นโตเป็นหนุ่มหล่อกันหมดแล้ว เช่นเดียวกันกับน้องจีโน่ อย่างล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปเจอน้องจีโน่ ชญานิน ตำนานสังข์ทองน้อย ในละครพื้นบ้านเรื่องสังข์ทองเมื่อปี 2550 ซึ่งปัจจุบันได้โตเป็นหนุ่มเฟรชชี่ ร่วมกิจกรรมรับน้อง คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขนไปซะแล้ว ซึ่งในคลิปผู้โพสต์ก็ได้มีการถามไปว่า ใช่น้องจีโน่ที่เล่นจักรๆวงศ์ๆไหม ซึ่งน้องก็แกล้งตบมุกไปว่าไม่ใช่ครับหน้าเหมือนเฉยๆ ผมเป็นแฝดเขา ก่อนจะยิ้มเขินไปกับมุกตัวเอง
อันนี้ใช่น้องจีโน่ป่ะคะที่เล่นจักรวงศ์
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะคนหน้าคล้ายเหรอ
หน้าเหมือน จริงๆผมเป็นแฝดเขาเองครับ
อ๋อเป็นแฝดเขาเนาะ